ตื้นอยู่คือเก่าแหละนะครับ ในช่วงนี้ฝนตกมามันก็บ่ได้ตกแห้งพอปานใดเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดอีหลี อุ้ยไงตัวนี้ คันเบ็ดแห่งสั่นๆมานี่ โอ้กดแล้วกดแล้ว นี่ก็มูได้แหละนี่ อุ้ยปรากฏ กดไงกดไงอยู่วะมันเมื่อยโอ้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 บ่ขึ้นเลยบาดนี่ อันเด็ดเอ้า ขึ้นบ่บ่ขึ้น บ่เห็นตัว โอ้บ่ดูโอ้ยแห้งคือกันตัวนี้ เอา
มาดอน ดอนละดอนละมา ดอน มา เร็ว
สวัสดีครับผมเตยจากช่องบ้านนอกครับ วันนี้พามาเบิงพอปักเบ็ดเหยื่อฮวก ก็อยู่ตีหน้าเฮานี่แหละนะครับทางพี่พอเนาะ ครับ
ครับ
ก็เป็นเหยื่อฮวกเที่ยที่2เที่ยที่3ของปีนี้ละ น้ำมันก็ ตื้นอยู่คือเก่าแหละนะครับ ในช่วงนี้ฝนตกมามันก็บ่ได้ตกแห้งพอปานใดเนาะก็ตกพอ ให้เพิ่มน้ำมาจัก10 เซนนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็ยังตื้นอยู่เลยน้ำนี่คือเฮาเหยียบพื้นเนาะทางผุนก็จะเพียง เขาเพียงต้นขาอยู่นะ ก็เป็นห้วย น้อยนะครับห้วยน้อยห้วยแคบๆน้ำตื้นๆที่เฮามาเลือกใส่ห้วยนี่ก็เพราะว่า ช่วงหน้าฝนนี่ก่อนจะเข้าหน้าฝนนี่ปลามันเริ่มจะขึ้นมาหาหม่อง วางไข่นะอยู่น้ำพื้นที่ที่แบบน้ำตื้นๆนะครับอย่างเช่นไร่นาจังซี่เนาะไร่นาไร่ใดน้ำท่วมปลามันก็จะเบินขึ้นมานะ อันนี้มันก็จะเป็น บ่แม่นไร่นาเป็นห้วย ห้วยก็จะคือไร่นานั่นแหละน้ำมันตื้นเนาะตื้นซ้ำเขานี่เนาะ นี่แหละเลือกไม้แบบนี้ก็เพราะว่านี่นะปลามันขึ้นมาจังซี่แหละเราก็เลย ลองมา หาปักเบ็ด น้ำพื้นที่แบบนี้ลองเบิ่งคนก็บ่คิดว่าจะมีปลาเด้ครับเพราะว่าน้ำมันน้อยแห้งนะครับ ที่จริงปลามันก็เบิดแล้วล่ะห้วยนี่นะปลา ตอนน้ำแรงๆนะเขาเจ้าก็มาเอาเบิดกองเอาเบิดเนาะมันก็จะเหลือแต่ปลาขาวหน่อยละแต่ว่าอันนี้คือ ปลาใหม่มันขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาหาอยู่หากินขึ้นมาใครครับ เอาไก่จะรุ่นปลาพวกนั้นละอย่างเช่นปลากดปลาค่อปลาดุกพวกนั้นละเนาะ ห้วยคนบ่สนใจเลยครับห้วยนี่ในช่วงน้ำบกหลายๆจังซี่ วิธีเกี่ยว เหยื่อเฮากะเกาะหางนะครับเกาะกกหางแหละมองเกาะหางกกหางมันจะเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดของ ตัวลูกออดหรือหัวเขานี่นะครับ เกาะหัวบ่ได้เกาะหัวนี่ตายนะครับต้องเกาะกกหางเท่านั้นนะ กกหางนี่ฮวกบ่ตายนะครับ วันนี้นี่ถ้าเกิดปลาบ่กินซุมตัวใหญ่ปลาบ่กินมันก็ยังบ่เป็นหยังเดะเราสามารถปล่อยได้ปล่อยไปก็ กัดหางออกก็สิกลายเป็นกบคือเก่านะครับโอ้ปลาขาวน้อยทางผีเพียพอ
สลัด
เราบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยหลายคักว่ะ บุบบับบุบบับอยู่ขอบอยู่เราพายเรือไปนี่
ปลาขึ้นอยู่
มันมาอยู่ผีแล้วปลาขาวน้อยพุ่นน่ะเพียบๆอยู่ เอาละ สบายแท้ เอ้าฝั่งนั้นมา สุดนั้นเพราะว่าเทิงมันบ่มีน้ำนะครับมันสุดนี่เนาะ <laughs> ห้วยทรายนี่ น้ำเทิงแห้งลงมาเบิดแล้ว เนี่ยปลามันขึ้นมามันไปไสบ่ได้มันต้องมาอออยู่แถวนี้ล่ะ
นี่นี่นี่
ฮะ
ตรงนี้
บ่อนอยู่ติ
มันผลขึ้นมานี่
กลับไปเนาะใส่สองฟังเลยครับยามทีละฟังมาแล้วก็กลับไป ทางนี้ก็น้ำเลิกอยู่นี่ใส่ไปเลย บอนดีอยู่ป่า
นี่ป่ะดังนึง สิ
ใส่เรียบร้อยครับ แรงเนาะ ดึกๆจักหน่อยค่อยมาลุ้นเบิ่งนำกัน เดี๋ยวจะพายกลับเช็คเบิ่งเหยื่อ ต่อยังอยู่กลางน้ำเลย
สองกลุ่มไป
ตัวเหยื่อ
ร้อนไม่ร้อน
อ๋อ
กินดีนี่
ร้อนก็ดี
ดุนมือ
หมอกดิ้นดี ยังไข่อยู่
ไปดิ
ป่าวะเฮ้ยป่าอีหลี
เห็นปะ
ปลาเอามาแล้วแต้มแรกเข้า แห้งอยู่อุ้ย แห้งอยู่ดึงแห้งอยู่รุ่นปรากฏครับ กดได้ไหม
กด
อ๋อแต้มแรกแต้มแรกสวยๆ อู้แห้งเติบอยู่ตัวนี้ ไม่ว่ามันบ่กินมันกินนี่เด้อ
โอ้แห้งก็
จอยเอ็มแห้งดีแล้ววะ มันนี้มีน่ากินเนาะเอา อันนี้ก็เอาละ
เยอะดี ตายแล้ว
ปล่อยตายเข้าเปลี่ยนใหม่ ขัดแต่ตัวใหญ่มาก เปลี่ยนเลย มันได้อยู่โดนๆมื้อเช้ามันจะได้ลุ้น
โอ้ยไฟสิเบิดนี่ได้บ่
บริษัทเลยวะ
ปลาตะพูน ไป
อ๋อ <laughs> อยากไปเร็วเด้ไม่พ่าย ตายว่าส่วนหลาย
แม่งดูด
ว้าย
หมู
จะจอยคือดินแห้งแท้
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย อุ้ยแห้งแท้
โอ้โห
กด ตาแดงๆ
ปลาเทียมเหรอ
โอ้โหตัวใหญ่อยู่ ดึงเรือดึงเรือ โอ้มันแห้งซื้อสำคัญนั่นละ แห้งดีเลยวะ สวยครับ ตั้งแต้มละ ไหน เอ้าดินดีแต่ว่า ดินเยอะห้องใดดินตึกๆอยู่
แม่งเขาจะแม่งออกให้
ปุ่นปุ่น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ข้างหน้าปุ่นครับ ดินดีอยู่ แถวนี้เกียร์ดินดีวะ เจอตัวใหญ่ แห้งอยู่แห้งอยู่ ปึ๊บปึ๊บปรากฏอีกแล้วนี่
รุ่นนะ
คือปลาเสี่ยมแต่ว่า
รุ่น
กดรุ่นใหม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย
รุ่นนี้
แห้งหลายคักวะ ตัวน้อยๆก็บ่น้อยแต่ว่าหนุ่มๆกำลังไง
ใช่ นั่นแหละ
ใส่นี่กำลังกินเบ็ดดี
ขึ้นมาว่าท่านได้ กินเงี้ยจักโต
น้ำไหลนี่โอ้ยมีแต่ใส่นี่ได้กินเบ็ดอ่ะ ดึงมาสั่น ท่านโดนตึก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 ข้ามมือ
เอา นั่นแหละ
ขัดเอาตัวใหญ่ใส่ทางผิด ตัวน้อยใส่ท้ายๆบ่เหลือละ ตายเบิด
ปลาก็จะขึ้นมาสด
ฝั่งนี้บ่คือละ ปลากินฝั่งเดียวอีหลี
ๆเราต้องกินฟังอยู่แล้ว มันนัดกันตัว
นัดกันกินทีละฝั่งติ มื้อเช้ามากินฝั่งนี้ได้บัดนี้ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้โอ้แห้งอยู่แห้งอยู่ ปลาอะไร ขาวๆใสๆปลากดน้อยวะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดอีหลีเอาละ
กินเดียวกัน
อีกหนึ่งแต้มครับ <laughs> น้อยก็เอาตามน้อยแล้ว <laughs> อ้าว
หน่อย จ่อย
สม
ๆแม่ง คืออะไรตัวนี้
เลี่ยงหลังครับเลี่ยงหลัง
ไปนี่ไปนี่
โอ้ยไงตัวนี้ขั้นไปแทงสันๆมานี่ โอ้กดแล้วกดแล้ว เลี่ยงหลังเลย ว่าแต่มีแต่ตัวหน่อยมวยเลยตัวใหญ่มาแล้ว ถอนขั้นเลยพอ <laughs> โอ้โอ้ ไงอยู่
โอ้ใครยังกินเด็ก
อ๋อมันก็กินเลยครับ บ่เล็กดอก
กินกลืนนะ
เกิน อ๋อเขาหมองว่างมันบ่เนี่ย สองหลังเลี่ยงครับ โอ้ยห่างเถอะวะ บ่คันได้อันนั้นอยู่ครับห่าง ตัวหล่อนดิหล่อนปึ๊ดเหลือรถเลี้ยงมานี่เป็น10เป็น20เบ็ดหล่อน <laughs> หล่อนก็แสดงว่ามันมีป่าละแต่ว่ามันบ่ติดตอนละ
อืมอะไร
ไม่โดนง่ายบ่วะ
อะไรวะ แม่นบ่
ใส่
ง่วงมันเหรอ
ดู
รุดหรอวะ
นี่ละ โอ้ย
อะไรบัดนี้เลย
มีแต่รุดอยู่ได้ล่ะกินบ่เล็ก ปรากฏดูปลากระแยงนี่
นี่
โอ้ยนี่บ่มันเฮ็ดเหยื่อหล่อนนี่ น้ำแต้มมือเอาแล้วเฮา มีน้อยใช้น้อย
เมื่อปลากินเขาข้างกิน
เป็นตัวต้นเหตุละ เหยื่อหล่อนเบิดทุกหลังแล้วล่ะ
อืม ปลาตัวนี้
ปลา <laughs> โอ้
<laughs>
ไปกันไงแล้วบ้านนี้ เราปลาเค็มเมื่อกี้เขาไปใส่อยู่หนองทองใหญ่เขา ใส่อยู่หัวกันละปลาเค็มกิน ตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะ
ว่าเลยปรากฏ
กด อ๋อบ่ใหญ่ดอก อ๋อมีน้อยใช้น้อย ว่าแต่เบ็ดดวงใหญ่มันก็บ่แม่นนะตัวซ้ำนี้มันก็กินได้อยู่
หลุดแห้ง หลุดแห้งหย่อนแม่ง
แต่ว่าปัญหาคือเหยื่อมันหล่อนก่อนนี่นะมันก็เลยบ่กินเบ็ดเรา ต้องลุ้นมื้ออื่นนะครับ โอ้โห โอ้ปลาก็หลายแห้งปลาขาวพุ่นนะโดดสวนอยู่ โอ้ใส่เดียวกันคือเก่าแหละครับ
<laughs> ก็รุ่นนี้นะ
<laughs> โอ้ปลาน้ำขอฟังหลายแห้ง เอ้า บ่เข้า หลังสุดท้ายแล้วครับ หล่อน หลายหลังนะครับแทบจะ 70% 80% หมดละ มัน เป็นปลาหน่อยที่ได้บุนะครับโซ เหยื่อแหบเหยื่อตายเบิด เนาะ
ได้ตัว โอ้ได้หลายได้หลาย
ไป
หลายก็ขึ้นเลย
ปลา 7-8 ตัว
แม่
ก็ถือว่า
แม่งหลาย
ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะรอบกลางคืน มันก็มาเคลียร์เหยื่อให้มันดีแหละเนาะให้มื้ออื่นเช้าเราค่อยจะ ได้ลุ้นนะครับเพราะปกติแล้วเราใส่ยามใดมันก็สิกินเช้าพู้นล่ะ นะ ให้เรียกกลับก่อน
เฮ็ดทางขึ้น
ปลาขาวโดดดีอยู่
โอ้ยแย่กับบ่หลอดนี่ล่ะ
หวกดินดีครับมันตัวใหญ่มันขึ้นเฮามาเปลี่ยนใส่ตอนกลางคืน มันก็จะ <laughs> บ่ตาย ก็เอาไปใส่ได้คือเก่าเด้มัน ตัวแรกมาแล้วครับ <laughs> ดึงขึ้นมานึกว่าบ่มีปลา แต่ว่ามันเป็นปลาตาย เงียบคักเลย
ก็พอดี
<laughs> ปลาบ่มีกลิ่นเบ็ดเลย ถึกปลาอีกแล้วครับตายวะ
ปลากดใหญ่ตัวนี้
นะนับแต่เมื่อเก่าละมันขึ้นกับซ้ำกันนี่แหละแต่ว่ามันบ่ตายซื่อขึ้น
แม่น
ตายซ้ำกันเบิดเลยแต่ว่าโอ้ว่าตัวน้อยเด้ตัวงามอยู่ครับซ้ำมื้อคืนนั่นล่ะ แต่ว่าส่วนหลายมันตายยามมื้อเช้า มันบ่เหลือดอกเพราะว่าแม่งหลายแต่มื้อคืนนี่ ถือ
เลือดไหลเลย
แป๊บเดียวแม่งเต็มตัวมันอยู่ คันตัวใดมันของแต่กินในช่วงเช้าๆนี่มันอาจจะบ่ทันตายดอก ขอ
โอ้ ปลายังตัวใหญ่กระดอกกระเดือย
ส่ำกันนั่นละ ดินเบิดแฮง มันก็เลยดินค่อย อ้าว บ่น้อยเด้อ
ที่ปากซื่อ
อึ๊บ เนี่ย <laughs> โอ้ สำ โอ้ โด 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 อย่าเข้าไปใกล้เบ็ด มื้อนี้ก็ครึมๆ เบิดมื้ออีกแล้ว คือฝนจะตกนี่แหละ แต่เช้าเลย แต่มันก็ตกแล้ววะ ทางอื่น บ่ค่อยตกทางเฮาดอก หลังทางหน้าดอมๆ ครับ แม่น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  ปลายติ่งดึกดักดึกดักอยู่
โอ้ เอาละ ดอน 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 รุ่นเดียวกันหมดเลย
อ๋อ ส่ำใดก็เอาละ แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บเบิด
รุ่นแรกๆ ตัวนี้
โอ้ย แฮงอยู่ โอ้ย ของดิ เออ ฮะ รอดมาได้จังได๋วะ มันน่ารอดมาได้เลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่เห็น
นี่
โอ้ อีกแล้ว ฮ่าฮ่า ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นอยู่ ดึงคันบ่ได้ ปักแน่นเลย ย่านตะปะตองไกลเอาไป เออ ส่ำกันละ <laughs> บ่ต่างกัน เอาทางนี้บ่ตายวะ อู้ ตัวนั้นทรงตัวใหญ่นะ กดหัว บุ๊บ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 ลง
เออ
โอ้ พื้นที่ช่องแคบนี่ กินดีปะ เมื่อคืนกัดสองหลังเลี้ยงเนี่ย เมื่อคืน
รุ่น รุ่น รุ่น
กำลังงาม กำลังงาม ดอลล่าร์ อย่าใกล้ อย่าใกล้ เอาใส่กระคูเลยปะ เอาไปเบิ่งหลังพุ่นครับ หลังพุ่นก็ตัวใหญ่อยู่นะ หัวกดนุบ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 ลง เอ้ย เบ็ดจำรีบเลยวะ กดกับตัวใหญ่เด้อเด้อ ไปเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งข้างๆ ไปข้างๆ
บ่ขึ้นจักเทื่อเลย
โอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวนี้ กดหัวบุ๊บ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 เลยปะเนี่ย เอา เอา ขึ้นบ่ บ่ขึ้น บ่เห็นตัว โอ้ ปลาดุก ว่ายุ่มคือเฮี้ยงแท้ ออกก่อนเนาะล่ะ <laughs> โอ้ เอามาแล้ว เฮาก็อยากเห็นอยู่ปลาดุกเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นมาถึงสะดุ้งหลายอยู่ อ๋อ แสดงว่ากินเบ็ดอยู่ซั่น อุ้ย อุ้ย แห้งอยู่ครับ ทางหน้า ทางหน้า หักออก หักออก ไปยังวะ นุบ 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 นุบอยู่
ตกดอน
โอ้ เอาอีกแล้ว
ฮะ ปลาดุกเด้อนี่
ดุกบ่
คือปลาดุก
ดินดึบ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 อยู่
ปลาดุกอีหลี
ดุกอ่ะ เออ ดุกอีหลี เอ้า มาแล้ว เริ่มมาแล้วปลาดุกบัดนี้ โอ้ เอา กำลังงามๆ กำลังพอปน โอ้ย ตัวใหญ่อยู่เด้ล่ะ
โอ้ ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ซ้ำกันนั่นแหละ
เออ อ่อนแฮง
ใหญ่ซ้ำกัน ใหญ่ซ้ำกัน
บ่ได้ปลดสามตัวแล้ว เริ่มมาแล้วท่านี้
กด
ตายตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะนะ
เสียมันมีหนวดที่เนาะ
เสียมก็มีหนวดแล้วเนาะ
ไม่มีหนวดดีกว่า โอ้ยเพื่อนนี่ โอ้หลุดเดียวกันหลุดเลย
โอ้ยบ่ทันตาย
อ่อนแรงซื่อ
บ่ปลดตั้งหลายหลังแล้ว
เดี๋ยวไปกดที่หลัง
มันจะพันกันนะละปลาดุกผ้าพัน ไป
ของแท้ด้วยนี่เลย
หมอบคือบ่ติ่งวะ แต่ว่าน่าจะตาย
นั่นตาย ของแท้ได้บ่นี่
เป็นไงวะ
ไปไง วนน่ะเอาหลักไก่
<laughs> ซ้ำหมู่นะ
นี
โอ้ปลาตอง่ มายุ่งคือหนักๆต้องคืบ่หลุดวะปกติปลาพวกนี้คันซ้ายสั่นๆสะบัดขาดเลย
โอ้ยลาบเหนียวแล้ว
<laughs>
ต้องหน่อยซื้อ
อย่ามาอย่ามา
นี่
โอ้ยบุกเบ็ดมา
ยันยันยัน เดี๋ยว ปลดป่าสักก่อนเฮา
แล้วมีฟองน้ำส่งหลายๆอยู่ เฮ้ยหัวหนักๆอยู่ด้วยเหรอล่างหน้าเนี่ย บ่หนักดอกวะ คันถือกระต่ายแล้ว
นั่น
โอ้ตาย มาอีกละหนึ่งแต้ม ซุมมันบ่ดินก็คือซุมมันตายนี่แหละ
อย่า มาขึ้นมา
ไปแล้วไปกลับไปอีกฝั่งนึงครับบัดนี้ ฝั่งนั้นคือหักหัวเรือกลับไป นะครับ นะครับล้างหน้าอีกแล้ว คือเงียบแท้เฮ้ยดินอยู่ดินอยู่ หักถ้าตื่นเฮ้า
ตัวนี้
เอ้ย
ตัวนี้แห้งเว้ย
กดหัวบ่ลง นี่อ่ะ <laughs> ปากกระแยง โอ้
นี่สุดใหญ่เลยนี่ เว้ยว่าเบ็ดดวงไงนี่กินได้นะ
ดินดึงดังดังอยู่คนครับ ปรากฏอีกแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ แต่บ่อยาก ไอ้ เอ้าบ่แม่นปรากฏบ่กดคือไปเสียม
แต่ว่าหุ่นดี
<laughs>
หุ่นดีๆปรากฏนี่
โอ้น้ำมากินเบ็ดตะนายเด้ครับนี่ เคาะไข่กิน
โอ้ยตัวนี้ตัวที่
10ตัวเอาได้แกงใส่น้ำมันสมพอดี
หากินก็ได้กินนะ
โอ้กัดกดหัวบ่ขึ้นเลยครับ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้งามอยู่พูดอะพูดอะ ไปยังดอน ไปพ่อ โอ้ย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 
นี่เติบอยู่
บ่ขึ้นเลยครับ นี่แหละตัวใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่เลยแหละนี่โอ้ยปรากฏ กดใหญ่กดใหญ่
รุดได้
โอ้บ่หลุดโอ้ยหลุดจากใดตกใจบัด เอ้าตัวใหญ่เติบครับ โอ้แต่กินบ่หือบ่มีแมงแหม
มันดินดี เฮ้ยตัวได้อีกวัน ลงลงอยู่นี่
ตัวนึงครับ ปลายังคือฟูอยู่ตรงผิวน้ำพี่
ก็ต้องใช้เป็นปลาถึก
กดปรากฏกดอีกคือเก่าแล้วโอ้แห้งอยู่มันเมื่อยโอ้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 บ่ขึ้นเลยบาดนี่
ปลาถึกปลากุ้ง
อันได้ไปแล้ว
นี่อยู่
เอองามอยู่
นี่ก่อน
เอา ลองตัวนี้ง่ายกว่า
กดหลัง นั่นตัวนึงนั่นตัวนึงเอาอีกแล้ว
โอ้ยทางหน้าเขาอีกแล้วครับทางหน้าแห้งคักเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ยนั่นคนตัวนึงเอาอีกแล้ว
โอ้งั้นปลาบอลอยู่ข้างเบ็ดโอ้กดแห้งอยู่ตัวนี้
อ๋อ นั่น ที่เบ็ดตัว ปลาอะไรวะ
โอ้ยแห้งคือกันตัวนี้ เอา ส่งคือปรากฏเถอะวะ โอ้ยกดอีดี จะตัวใหญ่ <laughs> เอา สิได้ไหม มันสิมาถึงตอนท้ายๆไปละบัน
ใช้กลางน้ำ นี่บ่ บ่เห็นถือโอ้ถืออยู่ตัวนี้ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยโอ้
ดินคอยเลย ปลาตัวน้อยนี่โอ้แต่ว่าหนวดขึ้นใหญ่ๆอยู่
เอาหน่อยเด้อนี่ พูนพูนพูน
ปลากดแล้วครับ งามอยู่ เนี่ย ว่าอยู่ไปใส่กันพี่อีพันกัน เอาบ่ปลดจักอันมันหาหลังเอา
หลายหลังแล้ววันปวด นะนี่นี่
จะเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยปลดสุดท้าย
อะไรกันนี้เบิด
หลังสุดท้ายบ่มีหยังครับ อ๋อ ก็ถือว่า หมานคักอยู่ดอกยามมื้อเช้าเนาะตลอดเลยพื้นที่ โล่งๆน้ำตื้นๆนี่นะ ใส่ย่ำได้ บ่เคยผิดหวังครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้าว่ามันเป็นเช้าอยู่อะ กินต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปอยู่ นะครับ ตอนนี้มื้อคืนนี้ได้ ประมาณ 6-7 ตัว 7-8 ตัวนี่แหละซุ่มปลาตัวใหญ่นอกนั้นก็ปลาน้อยนะปลาสดทง
ปวดปวด
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งปลาฮะปลดก่อนบัดนี้ น้ำบกข้อดีอย่างหนึ่งก็นี่แหละ หาเห็นขอนเห็นแป้น <laughs> จมน้ำหลายปีแล้ว ก็เอาไปใช้งาน
มีประโยชน์เบิดเลย
โอ้ย ตะปูแม่งหวาดเสียวเด้ แป้นผู้ใดล่ะ บ่แป้นเฮาบ่
เฮาน่ะ
<laughs> ลอยมานำน้ำ
แป้นเฮาเบิดน่ะ
เออ ตะกี้สะดุ้งหลายด่างเด้ออยู่นี่ ปลารอบเช้าครับ เป็นซาวพุ้นละเนาะ ได้ตัวน้อยตัวใหญ่ มีปลาดุกมาเนาะ ปกติเฮาก็ได้แต่ปลากดเด้ อันนี้มีปลาดุกมาก็ถือว่าปลาดุกเริ่มขึ้นมากินเบ็ดแล้วล่ะเนาะครับ เอาถิ่มไว้จักระยะหนึ่ง คันน้ำขึ้นมาพุ้นละ เฮาค่อยจะได้มาใส่อีก เพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังนิ่งยังอยู่โตอยู่
พอเล่นชั่วโมงเดียวนอนละอีก นายลุงไปแล้วเหรอ ใส่ถุงข้างกัน
โอ้โห รสชาติซะเหลือเกิน
โอ้ ฮ้อนเอาเถอะ บ่แม่น เอาที่เบ็ด
เอาเข้ามาลูก เอาเข้า
เมนูเฮาครับ
ของฝาก
แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง ปลากดกับเห็ดเผาะ มา
เจียวคือเผ็ดเอียงนะ
กินข้าวแลงนำกันครับ มี
มาครับ มา
แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะครับ แล้วก็
จ้า มาเด้อ
แกงปลา
มื้อนี้ได้กินฮอดแกง
แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ พี่กิจส่งมาให้นะครับ จ้า ส่งมาทุกปีเด้
จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ
บางปีก็ดี บางปีก็เสียก็มี แต่ว่าก็บ่ได้เสียหลาย คือเพิ่นสั่งเนาะ เพิ่นได้สั่งจากร้านค้า บางร้านก็ดี บางร้านก็บ่ดีแหละเนาะ
เทื่อแรกนะ ปีนี้ได้กินเห็ดเผาะ
ครับ แต่ว่าอันนี้ดีอยู่เด้ ปีนี้ถือว่าบ่มีไอ้เห็ดเสียปานใดนะครับ ยังรสชาติดีอยู่ จั่งซี้ล่ะ เฮาแถวบ้านเฮาบ่มี จำเป็นต้องได้กินทางไกล <laughs> ของมักคุณแม่นะครับ กินทุกปีเลย เอามื้อนี้ โอ้ ฝนพายุพุ่นทางพุ่น ครึ้มมานะครับ สำหรับมื้อนี้ต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ ผู้เต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ